สถานการณ์โควิด -19 ในจังหวัดอุดรธานีค่ะ ตัวเลขของผู้ติดเชื้อพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เกือบเป็นนิวไฮนะคะ รวมถึงตัวเลขของผู้เสียชีวิตที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยวันนี้ค่ะ จังหวัดอุดรธานีติด1ใน 10 ของประเทศ ที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุด โดยพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 จำนวน 509 รายค่ะ เป็นการติดเชื้อในจังหวัด 488 ราย มากที่สุดที่อำเภอเมือง 242 ราย รองลงมาคืออำเภอกุมภวาปี 55 ราย ส่วนใหญ่นะคะมาจากผู้สัมผัสเสี่ยงสูงถึง 81.9% หรือ 417 รายค่ะ ติดเชื้อจากนอกพื้นที่มี 21 ราย ผู้ป่วยที่รักษาหายได้กลับบ้านวันนี้มีจำนวน 406 ราย ผู้ติดเชื้อรับการรักษาอยู่ 940 รายค่ะ ยอดผู้รักษาหายสะสมอยู่ที่ 10,180 ราย ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 41,335 ราย วันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก 4 ราย ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 255 ราย ซึ่งตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 เป็นต้นมาค่ะ จังหวัดอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ไปแล้ว 20,187 ราย มีผู้เสียชีวิต 87 ราย จังหวัดอุดรธานีมีผู้ป่วยรายใหม่ที่รักษาตัวอยู่ที่บ้าน หรือที่เรียกว่า Home Isolation หรือการแยกกักตัวที่บ้านวันนี้นะคะจำนวน 1,553 ราย หายป่วย 1,091 รายค่ะ รวมสะสมอยู่ที่ 13,270 ราย ทั้งหมดเป็นผู้ติดเชื้ออาการไม่รุนแรงค่ะ บางรายไม่แสดงอาการ หลายคนเข้าใจผิดค่ะว่าระหว่างการรักษาโควิดแล้วตรวจ ATK ขึ้นขีดเดียว ทั้งที่ไม่ครบ 10 วันคือหายแล้วค่ะ เมื่อพบผลเป็นบวก ไม่แนะนำให้ตรวจในระหว่างการรักษาและหลังรักษา เพราะ ATK สามารถตรวจจับเชื้อได้เฉพาะวันที่ 5 ถึง 7 หลังจากติดเชื้อเท่านั้น การตรวจไม่พบเชื้อในระหว่างกักตัวไม่ได้แปลว่าไม่มีเชื้อ ยังสามารถแพร่เชื้อได้ต้องกักตัวให้ครบ 10 วัน ตามกระทรวงสาธารณสุขกำหนดค่ะ